ทำได้ไม่ได้เลยก็ มันลูก รุ่นพี่ผมหนีไป 6 เดือน ลูกทำอะไรไม่ได้ ลูกคือยอมรับ มายอมมาตู้เอง ซึ่งก็ยอมรับนั่นในรุ่นกบเลย นี่ 6 เดือน ยุคนั้นยุควันนี้ก็เองดาวิ แต่นั่นอยู่ปากอ้าย
ทำไรครับวันนี้ ทำไร
วันนี้ปาเทนกูหมอครับ นุ่นกูหมอ
นี่
วิญญาณ วิญญาณล้วนๆ แล้วนะครับวันนี้
วันนี้ไม่มีอุปสรรค
วันนี้มาเล่น ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกข้างหน้าครับ ผมไม่รู้เรื่อง
ลำโพงพังกลองแตกครับ
มีปัญหาหลายๆ อย่าง
เล็ก
หืม
ตายบึ้งเนี่ย
เหรอ
ตายบึ้งเนี่ย มันหลบตายบึ้งเนี่ย
เอ้า เอ้า ว่าอะไรนะ
ไม่เป็นไร แต่ลงจริงของยากอะ
อาจารย์ดอนรู้มั้งวันนี้
วันนี้อาจารย์ดอนจะปั้นอย่างแรงเลย
ไอ้ยา
แต่ว่าขาดไม่ได้กับศิลปิน นั่นแหละ ที่บ้าน
นั่นแหละ
ไม่ได้ทำเพื่อต้องรักกันมันเป็นน้อง
ไอ้ยา อาจารย์ดอน
เอาวันนั้นไปวัดแก้ว ไปวัดแก้วมี FC ไหมครับ FC ถ่ายรูปไหมครับผม
อุ้ยครับ ครับ
FC ผมเต็มหมดเลย
จริงดิ
FC เต็มหมดเลย
เรียนคุณดังว่าในติ๊กต็อกพูดคลิปเราลง
FC เยอะแยะหมดครับ
แม่งกูตึ้งก็ไปได้ยังอยู่
แต่ปัญหามันอยู่อย่างเดียวนะครับ คือคีย์บอร์ดดังข้างนี้ครับ ลำโพง
ซึ่งกูจะหมู่บ้านเราเนี่ยไป
พอขึ้นเสียงถึงผมรู้เลยนะครับ ผมว่าไม่รู้อะไรได้หลามันนี่
ทำวิดีโอของไอ้หมู่บ้าน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินนะครับ ทุกงานเลย
ในติ๊กต็อก
ก็